สวัสดีครับ สวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ ครับวันนี้เช้าของวันที่ 15 นะครับธันวาคม 2566 ครับ เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่ 578 นะครับ เพื่อพา FC ทางช่องครับมาติดตามครับตัวเลขแนวทาง ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายท้ายสุดกันเลยครับของปู่ 578 ประจำงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2566 ก็คือมื้ออื่นนี่เองนะครับรัฐบาลสิประกาศผล แนวทางครับ ว่าปู่578กับสิได้ตัวใดครับมาฝากมาตอน FC ทางช่องกัน และกับปู่สิฟันดีบอนะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเฮาเข้าไปกับนมัสการปู่พร้อมๆกัน พร้อมกับตัวเลขแนวทางครับ ที่ FC รอคอยกันนะครับของปู่ 578 นะครับเดินทางมาฮอดมาถึงวัดปู่เป็นที่เรียบร้อย มากราบนมัสการปู่พร้อมๆกันครับ กราบนมัสการครับปู่
เจริญพรเจริญพร
ครับ พา FC มาตาม โค้งสุดท้ายเนี่ยครับปู่มื้อนี้
เออพุทธาสามรส
ครับพุทธาสามรสมาฝากปู่ พอดีขี่รถผ่านมาเขาเจ้ากำลังเก็บพอดี ใกล้โค้งสุดท้ายฝันบ่ปู่
เมื่อคืนฝันสองคืนสามคืนแล้วเมื่อคืนก็ฝัน
ฝันซ้อนๆเลย
แน่หน่อย
โอ้ครับ มา
ฝันคือกันแล้วก็ฝัน เขามาลักรถงวดก่อน งวดก่อนเขามาลักรถ
ครับปู่ครับ
มันก็เลยออกเก้าดึงซะ
โอ้นั่น
ทะเบียนรถน่ะ
แม่นครับโอ้
ฝันแม่นอยู่ดิ
พ่อ ฮัลโหลครับพ่อ
น้อย
ไป
ก็สิลงช่องอยู่ลงยูทูบน่ะ
ครับผมอะ
ลงจังไดก็ดังอยู่แล้วล่ะแต่ว่า
ครับ
ให้ตัดออกว่าไอ้
ครับ
ตัดออก ตัดเนี่ยว่า
ผมสัมภาษณ์ปู่อยู่ไหมพ่อเดี๋ยวนี้
เนาะ
เออครับแป๊บนึงเดี๋ยวผมโทรกลับหาเด้อ
แล้วว่าคำเดียวกันแต่คำเจ้าที่ลงจริงเลย
ครับ
ว่าไอ้กล่าวคนในช่องยูทูบ มา คำที่คำนั่นน่ะมันบ่สุภาพ
พอดีปู่กำลังเว้าความฝัน FC โทรมานะครับ ปู่ต่อครับปู่
ลาวพัฒนาเมื่อนั้นก็เขาเนาะเอาให้เนาะ
เนาะครับแม่นครับ
แล้วก็บ่มาเมื่อนี้
เราบ่มา
อ๋อ
พูดเพิ่นไปทางอัน
อ๋อ
อุดร เราบ่มาเพิ่นไปทางอุดร
มาหัน
ไปธุระ
กับเขา22
ครับปู่ เดินดีลาวพัฒนาของปู่ก็ได้เนาะ
เออ เขาเรียนอยู่ลาวพัฒนาน่ะ
ครับ รัฐบาลไทยก็สิเข้าคือกันล่ะปู่ ครับมา เบิ่งน้ำกันปูเขียนให้สดๆนะครับ วันนี้เดินทางมาแต่เช้านะครับ เพราะว่า ช่วงสายๆแอดวิไลมีนัดกับเซียนเอเฮอีกนะครับโค้งสุดท้ายคือกัน โอ้มาเน้นคักแต่ปู7เม็ดเดียวเลยบ่ปู วิ่งบน
ฝันน่ะ
ครับปู บอกความฝันเนี่ยปูว่าท่านจบดิปู
ฝันเห็นพระ สองคืนแล้วเดินเฮี้ยงกัน
ครับปู
พระเดินเฮี้ยงกันเพียงกันบ่ท่านคือกันบ่คือตลอดคือเพียงกันคักแต่ตลอด
ครับ
เมื่อคืนน่ะฝันว่าเพิ่นมาส่วนไป ธุดงค์
โอ้ครับ
พระผู้ใหญ่พระอาจารย์เพิ่นส่วนไปธุดงค์
ครับ
ก็เลยว่าเลขมันสิมี7
7นี่มาให้เห็นแน่นอนมั้ยบ่ปู
นี่มันมี7เลขมันท่านเด่นเสียดีเด่นให้
ครับ
หลัก ร้อยบน
ครับมาเบิ่งหลักร้อยน้ำกันปูสิฟัน
หลักร้อยศูนย์ตัวเดียว
ศูนย์บ่ปู 72 74 75แม่นบ่ปูสามคู่แค่นี้75 77โอ้มีเบิ่นพร้อมนะครับ FC แนวทางของปู หลักร้อยปูว่า0เม็ดเดียวนะครับเดี๋ยวรอปูสิไปเอาตำรา มาให้เบิ่งอีกนะครับ หลักร้อย0เม็ดเดียว โอ้ตัวหนักเลยมันปูนี่74กับ75ปูต้องได้บอกแห้งๆเด้อครับ FC
เดือน74กับ75
2 เมตรได้ป่ะปู อนุญาตให้ FC แคปหน้าจอน้ำปู ครับ เอาครับแคปหน้าจอเด้อครับ ครับแนวทางของ
เนาะ
ปู่578ครับถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายกันเลยนะครับ
เออ
แนวทางครับ7เม็ดเดียวครับ บนนะครับแนวทางครับมี72
เหรอ
74 75 77
สบายดี
หลักร้อยคือ0นะครับ FC 0เม็ดเดียว ล่างครับ
มันมี 74 75
วิ่ง2เม็ดเดียวนะครับล่างคือ2 เม็ดเดียว
77
แนวทางกับ
7 72
72 กับ22แค่นั้นครับสำหรับชุดล่างนะครับ
72
ปูเด่นไปที่2นะครับ FC สำหรับเด็กวิ่ง
ล่างกับ72กับ22
ครับมือนี้นะครับปูก็คุยกับ FC ปูอยู่นะครับพอดี FC ปูก็โทรเข้ามาพอดีนะครับ มารอลุ้นกัน ครับว่าวันที่
72กับ 22 ล่างน่ะ
16 ก็คือมืออื่นนี่นะครับ มืออื่นนี่แนวทางรัฐบาลก็สิประกาศผลนะครับมือนี้ทางแอดวิไลนะครับ
บนกับสี่หางละ
มา ติดตามแต่เช้ากันเลยนะครับฝากตอน
74 75 77
FC ทางช่องกัน นะครับ
72
จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์ครับ เพื่อให้ช่องน้อยๆได้มีที่ยืนนำเพิ่นนะครับ แต่ก็สิพยายามนะครับสอหาสำนักที่ว่าเด็ดว่าดังมาฝากมาตอนกันนะครับ โค้งสุดท้ายนี่เน้นๆคือ2คู่แค่นี้มันว่าปู
มันเด่นสองหางส่วนนั้นเป็นตัวกันนี่ซื่อ
ครับ72กับ77นี่คือเป็นตัวกัน ปูหลักร้อยเป็น0มันก็สิบ่ไปไสก็ครับก็คือ074
หลักร้อยศูนย์ตัวเดียว
075แค่นั้นแม่นบ่ปูโอ้0สิไปอยู่หลักร้อยบานแม่นบ่ปู
หลักร้อยเด่นศูนย์นะ
ครับ เอาครับเบิ่งนำกันชัดๆนะครับ ปูว่าหลักร้อยคือเด่น0วันนี้นะครับ
คันละม้วนก็บ่เห็นมาว่าบ่ส่งให้
ครับปู ฮัลโหลครับ
ครับผม
ครับปู ล่างนี่ฟันสองเม็ดเดียวเลยบ่ปู่
ไม่เท่านั้นละล่าง
โอ้
เด่นสองฟันเลขสอง
เอ๊ะมันบ่แน่เดิมันสิเป่าทรงไทายเด้ปู่นี่ เป่าทรงไทายได้เด้นี่22นี่
ศูนย์นี่ย่างมันไปหลักร้อย
เพราะว่าน้ำหนักมันมาหลายมันบ่ปู่คือสิไปทางหลักร้อย
มันฝันเห็นพระเนี่ยแล้วก็จะว่ามันมาเป็น7 7 7 2มัน
ครับปู่เอาครับ ปู่ก็บอกความฝันให้ฟังเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวเลขแนวทาง
ยืนเฮี้ยงกันเฮี้ยงกันมัดพระ
นี่แล้วปู่เอาบนเบิ้ลปู่เบิ้ลมี77นะครับ FC แล้วก็ล่างมี22ปู่ว่าพระยืนเฮี้ยงกันบ่แน่เด้เนาะปู่อาจสิเบิ้ลส่งท้ายปีก็ได้เด้เนาะปู่เพราะว่าปี66นี่แนวทางเบิ้ลดูนะครับครับตอนนี้ก็ FC ปูนะครับ <laughs> โทรเข้าดูนะครับ ตอนนี้นะครับ ปูบ่มีเวลาพูดคุยปานใดนะครับบ่เป็นหยังนะครับ เพราะว่าแนวทางตัวเลขเข้าก็ได้เป็นที่เรียบร้อยสุดท้ายนี้นะครับก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณปูที่แบ่งปันแนวทางให้พี่ทางช่องได้มีโชคมีลาภกัน สาธุครับปู
น่าเจริญพรเจริญพร